เราไม่ถูกจ้างให้ร้องเพลงเลย
อืม
แล้วพอเรามาเป็นหน้ากากดอกไม้
อืม
อยู่ดีมันก็ได้วนกลับมาร้องเพลงใหม่เป็นช่วงที่เรา enjoy มากๆ
อา
แต่ก็ดันเป็นจุดที่หลายๆคนไม่ได้อยากฟังเราร้องเพลงขนาดนั้น
อืม
แต่อยากเห็นลูน่าถือไมค์อ่ะ
อา
เช่นแบบอยากเห็นลูน่าเสือชนีเก้งถือไมค์
อืม
คือเธอไม่ต้องร้องเพลงเพราะก็ได้แต่ฉันอยากให้เธอแบบเล่นตลกให้ดูหน่อย
มาทอล์กมาอะไรอย่างเงี้ยเหรออา
ใช่หรือไม่ก็แบบร้องเพลงที่แบบ ฉันอยากฟังเช่นเพลงตลกตลกเพลงเต้นๆคือมันอาจจะฝ้ายทำได้นะฝ้ายทำได้พี่เบนซ์
อา อืม
สนุกได้แต่บางครั้งเรารู้สึกว่าจิตวิญญาณในการร้องเพลงเราอ่ะมันหายไปแล้วก็กลายเป็นคนขาดความมั่นใจเวลาที่ต้องร้องเพลงเพราะๆพอมาร้องเพลงที่
อืม อืม
ต้องใช้ความสามารถจริงๆเข้ามือมันเหงื่อออกมันสั่นมัน จากที่เคยร้องได้มันก็ร้องไม่ได้ มันขาดความมั่นใจหรือว่าบางสถานการณ์เรารู้สึกแบบ
อืม
เราขึ้นมาทำไมบนเนี้ย
อืม
มันก็มีอยู่มันสลับสับเปลี่ยนเจอสถานการณ์แบบนี้จนกระทั่งว่า แบบมันนอยเราพอมันนอยเสร็จปุ๊บมันก็หมดกำลังที่จะไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บวกกับการที่มันจะมีจังหวะที่เราได้พัก
อืม
พอเราได้พักเรากลับเจอความรู้สึกที่มันแบบ สดชื่นมากๆคือมันสงบ มันสบาย
อืม อืม
ก็กลายเป็นเหมือนหมด passion ทางนั้นไป
กลายเป็นว่าคนคาดหวังที่จะเห็นเราใน
ใช่
character นั้นๆถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ซึ่งแบบ เราอาจจะไม่ได้เป็น character นั้น 100% แต่ถามว่าฝ้ายเป็นคนสนุกไหมฝ้ายเป็นคนสนุก